อืม หอมจังเลยค่ะคุณจอม เช้านี้ทำอะไรทานคะ หอมมากมาก น้ำย่อยของแพรเริ่มทำงานแล้วสิคะ เอ่ยทักคนที่ง่วนอยู่ในครัวอย่างหวังสื่อให้รับรู้การมาของเธอ ค่ะ คุณแพร สวัสดีตอนเช้าค่ะ ข้าวต้มปลาค่ะ จอมเคยชินกับการตื่นขึ้นมาแต่เช้า ก็เลยถือวิสาสะเข้าครัวเลย ขอโทษคุณแพรด้วยนะคะ ที่ทำอย่างนี้นะคะ เอ่ยขอรู้แก่โทษ กับเจ้านายคนใหม่ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณจอม แพรไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ ขอบคุณคุณจอมเสียอีก ที่คุณมาเป็นหัวหน้าแม่บ้านให้กับแพร แพรบอกเด็กในบ้านไว้หมดทุกคนแล้วนะคะ ว่าคุณจอมจะมาเป็นหัวหน้าแม่บ้านให้แพร แต่คุณจอมไม่จำเป็นต้องทำอะไรเองหมดหรอกนะคะ แค่คอยกำกับ ดูแลความเรียบร้อยทุกๆเรื่องที่อยู่ในบ้านหลังนี้ก็พอแล้ว เด็กในบ้านทุกคนพร้อมจะรับฟังคำสั่งของคุณจอมอยู่แล้ว อยากได้อะไรเพิ่มก็บอกแพรนะคะ หรือไม่ก็บอกสาลี่เธอก็ได้ เดี๋ยวแพรจะจัดการให้ ดวงตาคู่งามหลีลง พร้อมกับรอยยิ้มพรายหวานกระจ่างอยู่เต็มใบหน้า ส่งให้อีกคนอย่างหวังให้กำลังใจ ค่ะ ค่ะ คุณแพร ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ไว้ใจจอมมากมายถึงเพียงนี้ ในการดูแลทุกอย่างในบ้านของคุณแพร จอมจะพยายามทำหน้าที่ให้สุดความสามารถ แต่เออ เออ เงินเดือนที่คุณแพรให้จอม จอมขอบคุณมากๆนะคะ แต่คิดว่ามันมากเกินไปนะคะ ตำแหน่งหัวหน้าแม่บ้าน ไม่น่าจะได้เงินเดือนมากมายถึงเพียงนั้น จอมใจรู้ดี การหลอกคนอื่นจะเพื่ออะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายคนที่เหนื่อยที่สุดก็คือตัวเราเองนี่แหละ ที่รู้ความจริงดีทุกๆอย่าง การที่เธอรู้สึกแปลกๆ ในเรื่องราวที่ก่อเกิดรอบกายเธอในเวลานี้ สุดท้ายเธอก็กล้าตัดสินใจถามออกไป เพื่อให้หัวใจที่มีคำถามได้คำตอบ เพราะเธอเชื่อว่าการแต่งเรื่องเพื่อหลอกคนอื่น หลอกไปเรื่อยๆ เพื่อเอาตัวเองรอดไปวันๆ สุดท้ายแล้ว คนเราทุกคนก็หนีความจริงที่รู้อยู่แก่ใจไม่ได้อยู่ดี รับไว้เถอะค่ะ ไม่ใช่เงินของแพรหรอก แต่เป็นเงินของเออ เออ เออคุณจอม แพรหิวแล้วล่ะค่ะ ให้เด็กขึ้นโต๊ะตอนนี้เลยนะคะ แพรหิวมากแล้ว จบประโยคเจ้าของบ้านสาว หมุนตัวกลับ ตรงไปที่โต๊ะอาหารแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย เป็นสาเหตุให้คนฟัง ขมวดคิ้วมุ่นเข้าหากันจนเป็นปมโลหะ อะไรของคุณแพรเธอนะ พูดว่าไม่ใช่เงินของตัวเอง แล้วเงินเดือนในอัตราที่สูงขนาดนั้น เธอได้มาจากใครกัน ทำไมการมาอยู่ในบ้านหลังนี้ ต้องมีเรื่องที่เธอไม่เข้าใจอยู่หลายเรื่องด้วยนะ นับจากเพื่อนรัก มาสารภาพกับเธอว่าตกหลุมรักและตกลงใช้ชีวิตร่วมกันในฐานะคู่ชีวิตกับคุณแพร ในขณะที่ทั้งสองรู้จักกัน ไม่น่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เร็วมากมายจนถึงขนาดได้แต่งงานกัน ไหนจะต้องกระเตงเธอกับลูกมาอยู่ด้วยอีก ค่าตอบแทนนี้ก็ด้วย มีที่ไหน ตำแหน่งหัวหน้าแม่บ้าน ได้เงินเดือนเฉียดแสน หนำซ้ำ ลูกชายของเธอยังได้เข้าเรียนโรงเรียนอินเตอร์ในระดับประเทศ โดยที่ตัวเธอเองไม่จำเป็นต้องควักตังจ่ายแม้แต่สตางค์แดงเดียว หรือนี่จะเป็นอานิสงส์ที่เธอไม่เคยคิดทำร้ายและเบียดเบียนใคร ดำเนินชีวิตอยู่ในครรลองของความถูกต้องเป็นหลัก ผลบุญนั้นไม่ต้องรอจนถึงชาติหน้าเลยจริงๆ เพราะมันแสดงผลในชาติปัจจุบันให้เธอได้สัมผัสอยู่ในเวลานี้ คำของแม่ที่พร่ำสอนให้เธอได้ยึดได้ปฏิบัติ ในการดำเนินชีวิตตอนที่เธอรู้ว่าตัวเองตั้งท้อง คนคนเดียวในโลกใบนี้ที่เธอไว้ใจที่สุดก็คือแม่ จากคำแนะนำนั้นทำให้เธอสามารถดูแลลูกน้อยจวบจนถึงวันนี้ จอมใจเธอยังจดจำคำสอนนั้นได้ดี ลูกจ๋า ความดีก็คือความดีนะลูก และชีวิตก็คือชีวิต ชีวิตของคนเราเต็มไปด้วยทุกข์ อริยสัจข้อที่หนึ่งของพระพุทธองค์ก็เริ่มต้นด้วยทุกข์ แต่พระองค์ก็ทรงสอนวิธีแก้ทุกข์ สาเหตุของทุกข์ และทางดับทุกข์ไว้พร้อมแบบเบ็ดเสร็จ จอม ลูกของแม่ ถ้ามองในแง่ของปรมัตถธรรม คือระดับความที่สูงขึ้นไป ชีวิตมิใช่อย่างเดียวกันกับทุกข์นะ และมิใช่ต่างกันกับทุกข์ แต่เพราะอาศัยชีวิต ความทุกข์จึงเกิดขึ้น เหมือนคลื่นกับมหาสมุทร มิได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และมิได้ต่างกัน แต่เพราะอาศัยลมพัดของทะเลจึงมีคลื่นขึ้นมา เมื่อลมไม่มี คลื่นก็หายไป ฉันใดก็ฉันนั้นนะลูกรักของแม่ ชีวิตก็เหมือนกัน ไม่ได้เป็นอย่างเดียวกันกับทุกข์ และไม่ได้ต่างจากทุกข์เลย แต่เพราะมีชีวิตเป็นปัจจัยเบื้องต้น มีลมคือกิเลส เป็นปัจจัยสนับสนุน ความทุกข์จึงก่อเกิดขึ้นมา และที่สำคัญ แม่ขอพูดกับจอมเลยนะ ถ้าชีวิตของเราเป็นอย่างเดียวกันกับทุกข์ พระอริยเจ้า ผู้ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ ก็มิอาจเหินห่างจากความทุกข์ได้ ลูกจอมของแม่ลองคิดดู ถ้าชีวิตที่ห่างจากทุกข์ คือแยกกันอย่างเด็ดขาดจากความทุกข์ บุคคลก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ โดยไม่ต้องเกี่ยวข้องกับความทุกข์ แม้นจะมีกิเลสมากมายสักเพียงใดก็ตาม ดุจเหมือนภูเขาไม่เคยมีคลื่น แม้นจะมีลมพัดมากมายสักเพียงใด เพราะภูเขาแยกออกอย่างเด็ดขาดจากน้ำทะเล รวมถึงทุกข์และกิเลส ซึ่งเป็นสิ่งที่อาศัยการเกิดขึ้น เป็นลูกโซ่ซึ่งกันและกัน ดังพระพุทธองค์ท่านตรัสว่า ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีเหตุเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ และลูกรู้ไหม ท่านตรัสไว้ว่า ชีวิตเป็นที่รักของสัตว์ทั้งปวง ความรักชีวิตเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ ไม่ว่าชีวิตนั้นจะต่ำช้าเร็วทรามสักปานใดในสายตาของคนอื่น แต่มันก็ยังเป็นที่รักของเจ้าตัวชีวิตนั้นเสมอ จอม ลองสังเกตสิลูก ว่าทำไมคนจึงยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างนอกกายเพื่อรักษาชีวิต จอมรู้ไหม ความรักตนเป็นความรักที่สูงกว่าความรักอย่างอื่น และที่สำคัญ ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือความรัก คุณธรรมความดียิ่งกว่าชีวิต เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และคนเราควรเสียสละชีวิตเพื่อรักษาความดี เพื่อธรรมนะลูกของแม่ การที่ลูกตั้งท้องขึ้นมา แม่ยอมรับว่าแม่เสียใจ แต่สิ่งนั้นก็ไม่ได้แปลว่า ลูกที่ถือกำเนิดในท้องของหนูผิดอะไรนะลูก จอม แม่ว่าหนูควรคิดให้ดีที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป ชีวิตมันเป็นของลูก ตั้งแต่วันแรกที่หนูถือกำเนิด ลืมตาขึ้นมาดูโลกใบนี้ตั้งแต่วันแรก แต่แม่อยากฝากให้ลูกได้คิดว่า ชีวิตที่ปราศจากธรรม เป็นชีวิตที่ว่างเปล่าเหลือเกินลูกรัก คำพร่ำสอนของมารดายังดังก้องอยู่ในห้วงแห่งความคิด ถ้าวันนั้นเธอตัดสินใจสิ้นสุดการตั้งครรภ์ด้วยเหตุผลต่างๆนานานับประการ เธอคงไม่ได้รับรู้ถึงความสุขอย่างทุกวันนี้เป็นแน่ เพราะเธอเชื่ออย่างสุดใจในคำพร่ำสอนของผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้ขึ้นชื่อว่าแม่ แม้แม่ของเธอจะเรียนจบแค่ป สี่ แต่สิ่งที่ท่านได้ศึกษาในพระพุทธศาสนาทำให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าลูกได้คิดถึงคำว่าชีวิตจนเป็นเหตุให้เธอดำเนินการตั้งครรภ์จนจบ สิ่งที่เธอได้ตอบแทนคือเด็กชายตัวน้อย ผู้ซึ่งมาเติมเต็มชีวิตที่สุดแสนจะอ้างว้าง วันเวลาผ่านผ่าน วันแล้ววันเล่า ทุกห้วงเวลาที่ผ่าน กลับสุขร้นในห้วงของความรู้สึกเธอซะเหลือเกิน จอมใจพร่ำขอบคุณตัวเอง ขอบคุณ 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 ที่วันนั้นเธอไม่เลือกทำในสิ่งที่ผิด เพียงเพราะคำของแม่ที่ว่าชีวิตของใคร ใครก็รัก คำคำนั้นตอบโจทย์ในความคิดของเธอจวบจนมาถึงทุกวันนี้ คุณแพร ขยับตัวไปอีกหน่อยสิคะ เบาะรถออกกว้าง ไม่จำเป็นต้องมานั่งเบียดสาลี่ขนาดนี้ก็ได้ ดวงตาคู่งามตวัดค้อน คนทำหน้าระรื่นอย่างนึกตำหนิ ซึ่งเจ้าหล่อนขยันทำให้เธออึดอัดและลำบากใจซะเหลือเกิน ตั้งแต่ รับตำแหน่ง เป็นเลขาให้กับเจ้าหล่อน เกือบจะเข้าเดือนที่สาม ไม่มีวันไหนที่จะไม่ทำให้เธออารมณ์เสีย ไหนจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในห้องนอนเดียวกัน วีรกรรมของเจ้าหล่อน แทบไม่ซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นชอบนอนเบียดเธอทั้งๆที่มีหมอนข้างกลางกั้นก่อนจะนอนแทบทุกคืน แต่เช้ามาไม่รู้ว่าหมอนข้างมีชีวิตหรือยังไงก็ไม่รู้ จำต้องพาตัวเองอยู่ใต้เตียงแทบทุกคืน เป็นเหตุให้ช่วงหลังๆมา เธอไม่ถามหาหมอนข้าง เพื่อแบ่งอาณาเขต เพราะยังไงยังไง ก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี กับการทำหน้าที่แบ่งอาณาเขตของเตียงนอน ไหนจะชอบอาบน้ำไม่ปิดประตูอีก จะตั้งใจแกล้งหรือยั่วเธอ ทั้งๆที่รู้ก็รู้ว่าเธออยู่ในห้องด้วย เป็นเหตุให้เธอปรับตัวเองตัดสินใจไม่เดินเฉียด ไปหน้าห้องน้ำเด็ดขาด เมื่อเจ้าหล่อนใช้งาน ใครจะไปทนดูได้ขาวๆอวบๆส่วนเว้าส่วนโค้งน่ามองชะมัด เห็นครั้งไหนก็พลันให้หัวใจเต้นโครมครามไม่เป็นสับ แทบจะทะลุออกมานอกอกทุกครั้งเห็นจะว่าได้ ซ้ำร้าย ต่อหน้าเพื่อนรักของเธอยิ่งแล้วใหญ่ ดูแม่คุณ ขยันทำหวานกับเธอซะเหลือเกิน ดีนะ ที่แก้มของเธอไม่ช้ำไปเสียก่อน กว่าจะได้ออกจากบ้านแต่ละที รู้สึกเปลี่ยนตัวยังไงไม่รู้ และนี่ก็อีก ขยันเหลือเกิน ทำเป็นนั่งเบียดในรถระหว่างไปทำงาน ความขุ่นหมองก่อเกิดขึ้นในหัวใจอย่างช่วยไม่ได้ และดูเหมือนความรู้สึกของเธอตอนนี้ จะชินชากับพฤติกรรมของอีกคนเสียแล้ว อืม ก็ตอนเช้าๆอย่างนี้ คุณสารีตัวหอมเหลือเกินนะคะ นั่งอยู่ห่างๆยังได้กลิ่นหอมๆ รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ แต่ พอเข้ามานั่งใกล้ๆ คุณสารีรู้ไหม มันยิ่งรู้สึกดี มากโคตรๆค่ะ ดวงตาคู่งามพริ้งไพรระยิบระยับ มองคนข้างๆ อย่างหวังสื่อความหมาย เชอะ ไม่ต้องมาพูดมันดีเลยค่ะ คุณแพร สารียังไม่ได้ทำโทษคุณเลย ที่คุณเอ่อ เอ่อ เอามือมาจับตรงนั้นสาลี่เมื่อคืนนี้นะคะ ดีนะ ที่สารีรู้ตัวก่อน ไม่งั้นคงโดนคุณลักหลับไปแล้ว ดวงตาคู่งาม จ้องมองคนก้าวร่วงตาเขม็ง ก็ ก็แพรหลับนี่คะ คุณก็รู้ว่าแพรไม่ได้ตั้งใจ เนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นนะคุณสารี เขามีแต่จะเด้งเด้งเด้งใส่มือแพร ก็มีแต่เมียของแพรนี่แหละ ถอยหนีไม่เหมือนสาวอื่นๆเลย ปลายหางเสียงสะบัดนิดๆด้วยประท้วง คนข้างกายออกมาอย่างเปิดเผย คุณแพร อย่าพูดดังไปสิคะ อายลุงตันเขาบ้าง ยิ่งพูดยิ่งไปกันใหญ่คุณน่ะ ถึงจะมีที่กั้น ปิดระหว่างคนขับ แต่ถ้าลุงเขาได้ยิน มันน่าเกลียดมากๆเลยนะ <laughs> ใครจะอายก็อายไปสิคะ แพรไม่อายนี่ ผัวเมียคุยกันเรื่องบนเตียงเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ กินขี้บี้นอน ใครๆเขาก็ทำกัน ก็มีแต่คุณสารีนี่แหละ ที่ไม่เคยจะยอมแพร ไล่แต่ให้แพรไปเที่ยวกับสาวๆ กับสาวๆอื่น ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่ง แพรทำตามอย่างที่คุณ อย่างที่คุณพูด อย่ามาร้องไห้ขี้มูกปุ่งแล้วกัน จบประโยค จมูกเรียวรั้น ฝังลงที่แก้มนวลๆของคนหน้างองำ แถมยังสูดกลิ่นหอมจากแก้มปรัง เข้าปอด ฟอดใหญ่ คุณแพร ห้ามเลยนะคะ ห้ามทำรุ่มร่ามกับสารี ความผิดเมื่อคืนยังไม่ได้สะสางเลย ยังจะมาก่อคดีใหม่อีกแล้ว ถอยเลยค่ะ ถอย ขยับออกไปเลย มือบางผลักไหล่คนเอาแต่ใจสุดแรง ส่งผลให้เธอร่วงมาจากเบาะที่นั่ง ชนเข้ากับประตูอีกฝั่งตามแรงผลักนั้น คุณแพร คนออกแรงอุทานร้อง ออกมาอย่างสุดเสียง เมื่อเห็นปฏิกิริยาของเจ้าหล่อนที่เกิดขึ้น จากการกระทำของเธอ นี่ เธอผลักเจ้าหล่อนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมเธอรู้สึกว่าสิ่งที่เธอทำก็ไม่ได้ออกแรงมากมายหนักหนา แต่ไงเจ้าหล่อน ตัวปลิวไปได้ถึงเพียงนั้น สิ่งที่เธอทำแค่หวัง ให้คนทำรุ่มร่าม ออกห่างจากเธอก็แค่นั้น ไม่ได้หวังทำร้าย หรือให้เกิดอันตรายเสียหน่อย ตายละ สาลี่ ถ้าเกิดเจ้าหล่อน ได้รับอันตรายจากการกระทำของเธอจะทำยังไงดีนี่ สาลี่เอ้ย ไม่น่าเลยนะเธอ ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าแค่ผลักเพียงนิดเดียว ร่างบางๆของเจ้าหล่อนจะปลิวไปไกลถึงเพียงนั้น แต่ก็สมน้ำหน้า ใครใช้ให้มาทำชีกอกับเธอก่อน สาลี่รู้สึกว่าจริงๆแล้ว ส่วนที่ยากที่สุดของชีวิต นี้ไม่ใช่ การที่เธอคอยเฝ้าผลักไสอีกคนให้ห่างกาย แต่เธอกลัวว่า ถ้าเกิดถลำความรู้สึกไปมากกว่านี้ มันจะทำให้เธอหรือผู้หญิงคนนี้ได้ยากต่างหาก หลายๆครั้ง แม้เธอจะพยายามลบเรื่องราวทั้งหมด ออกจากใจแค่ไหนก็ตาม แต่ก็เหมือน มีบ่วงอะไรบางอย่างมาคล้องเธอทั้งสองไว้ด้วยกัน แต่เมื่อวันหนึ่งบ่วงนั้นได้คลายตัวออก สุดท้ายเส้นทาง ที่ต้องห่างไกล ก็คงมาถึง ในอีกสักวัน และแล้วเธอก็เลือก ที่จะตัดสินใจโพเทคความรู้สึกของเธอแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย รวมถึงจิตใจของเธอเอง